ทีนี้มาแต่เราเหยียดผม เจ้าของบ้านไปแล้ว คนมาใส่ตีกันเถิด ยับอีปี้กันนะเหล่า จากเมียเหมือนเปรต มึงเมียไม่มาต้าน สามห้าเมียไม่สกุล ไอ้เปรตกันแรกเลยย่าเมียไม่กับกูก็เอาไว้หลูก่อน หน้าห้องตายโหงแล้ว แล้วเหยียดแม่นอนในมุ้งตดเหม็นหนึ่งขี้หมู แม่มปึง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  ชาติเปรตเนี่ยมันไม่ใช่ย่ามีตดมันอีเปรต อันนั้นแหละคนหญิงสันดานนี้ หนึ่งห้าวสองตดสามมือเหยียดผม สามสิ่งนี้เหยียดผมกว่าป้าทำไมคนชายหมดอารมณ์ทางเพศ หัน หลังคนก็ชาติเปรตกันเราเมียกัน
เดี๋ยวกลับไหนมาพบจะปรารภเรื่องความรัก โปรงามพักเกิดคู่เรียง ดีร่วมเคียงกันนะ ในชาตินี้คงไม่มีใจมาชิดเชย คิดแล้วเศร้าเสียจังเลย เพราะน้องไม่เคยได้มีแควน สวัสดีจ้ะพี่ปราบ
นั่นนี่
สวัสดีจ้ะพี่แนนซี่
หวัดดีค่ะน้องติมค่ะ ไม่ทราบว่าน้องมีธุระอะไรคะ แต่เรียกพี่เด็กแนนซี่ขึ้นมาพบค่ะ เนี่ยแหนมแรงไม่มาที่ปากมั่งมาแนนซี่ จ้า
นี่อยู่บ้านพี่ลูกนี้ คนหาหัวชนตัวเอง หนอตั้งแสนลั่วนู้น ฮะ ตัวเองกินแกงแป ได้ เดี๋ยวให้พี่ป้อนตักให้ ตัวเองหุงข้าวไว้รอนะ ข้าวหอมมะลินะ โอเค นี่ไม่นานจะกลับเลย พอดีหนังก็อัดซีดีอะ นั่งเล่นหนังเบิ้ลสักเดียวก่อน โอเค จ้า ผ่านแลเซเว่นนาลาด เดี๋ยวแวะเซเว่นอา อ๋อ จะกินสโมกกี้ไบต์เหรอ ได้ ได้ เดี๋ยวเราซื้อให้ เอาแบรนด์กันเนาะ โอเค จ้า เดี๋ยวพี่นั่งกับเพื่อนฝูงก่อนนะจ๊ะ จ้า ไม่เอา ตัวเองวางก่อนตา เอา ระวังเพราะมันสองคน จ้า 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 เอา สาม สอง หนึ่ง จุ๊บจุ๊บ นั่นเลย ด่าคนเล่นกับเมียน้อย ไม่นอนโลบหรือ กูดู โลบหรือ กูได้ยินหลวงแก้วแหลงอยู่กลางโรงเดียว นี่พอละ ปี้อยู่ปานนั้นนะมึง เอาแต่เจ๊ตุ๊กแกตีอะไรเป็นเรื่องอื่น เคยหลวงแก้ว พี่บ่าวแล้วนากูเนี่ย หัน ร้อยอยู่ จัดจิน นั่น เมีย โอ้ อยู่ด้วย ช่วยอุดหนุนกันนั่งพี่น้อง ขายหนมกล้วยทอดอยู่ภาคกลาง หัน ร้อย พี่ตุ๊กทำหนมกล้วยทอดกินดี กินร้อย หน่วยได้แปดชิ้นก็
หนมกล้วย จากร้อยแดงเห็นปลาอินกูเอามาส่งเลย นั่น สุดยอดเลย แต่ดีว่าเจ้าที่ นั่น ลอดช่องได้ 3 เส้นนม นั่น แต่หนมจีนลาวถุง 20 ถุง 20 ปักเนาะยังติดไอ้ได้หยดต่อเบา นั่น ใบยาหลวงเอกอยู่ มาเปี้ยนแรงมาเปิด ห้องไหนดูกลางบ้านปานนึงดูไปขึ้นทุกวันแหละ ห้องนั้น ร้อยเจ้าที่ นั่น พี่น้องเป็น พี่น้องเป็นตรงนี้ ทีมที่สุดแรกมันจะมาพลื้อ อัน ยังเหลือกี่คนแล้วดูหน้าดู ยังมั่งเลย เลิกได้ อันเดียวนะ อัน ไอ้บายใจ ตาลุบแกไอ้ต้องเบิ้ลนู่นคืนนี้ มึงอยากแคบหรือ จริง แกไอ้ล้านกันนี่แกหวานเลย นั่น ไม่ใหญ่ออกปาก ก็หนาวหัวออกปากสวย บายใจนะคืนนี้นะ การเล่นนะกันนั้น นั่น ตอนนี้ผมก็รับมัดเราเล่นกันสองคน กลานเปรต พี่อยู่ปานนั้นเนี่ยผม ไอ้มาจริง มึงไงไม่ต้องกองเก่งเลย หลบเหลา อย่าผมหลบเหลา
อย่าทะเลาะกันเลย
ไอ้ไม่ต้องหลบ นี่น้องตีมีเป็นน้อยตาเลยวันนี้
คืออย่างนี้จ้ะปราบ วันนี้ทิมจะเดินทางออกจากร้าน
ไปไหน
ไปหาคู่ชีวิตสิ เพราะทิมอยู่ในร้านแห่งนี้หลายปีแล้ว ทิมเป็นโสเภณี ทิมเป็นผู้หญิงที่ขายเรือนร่าง ทิมอยากได้ผู้ชายที่รักทิมอย่างแท้จริงอะ
อ๋อ นั้น
ใช่สิ
นี่ดำเอามา เดี๋ยวผมแหลงให้
ใครนะ
ผู้ใหญ่ดำ หันน่ะ ต่อเดียวให้หลวงแก้วแหลงให้
อ๋อ อย่างนั้น
นั่น นุ้ยลุง อบต. หลวงแก้วยังมา หัน หันในตึงทีนี้ นี่คนทีนี้ใจตึง พอไหนนั่งเอามา
ไอ้
อย่าเพ็ด กูแหลงให้ดิต่อเดียว ปล้ำไป ปล้ำไป อยู่ร้อนพอเรามันในที่ยอด น้องไหนนั่งเหงากลัว หัน
นะ น้องฝากร้านไว้กับพี่ปราบด้วย
นาย น้องไม่มีปัญหา เดี๋ยวน้องไปกูเจ็ดอีปี้เนี่ยกุ้งไว้ตอนนี้
อย่าทะเลาะกันนะ สัญญาก่อน
ได้ ได้ ไปน้องไป
จ้ะพี่
ตาโอ้ผู้ใหญ่ดำ เดี๋ยวผมแหลงให้
ได้
ร้อย ทีนี้มาตาเรา อย่าผม เจ้าของบ้านไปแล้ว คนอาศัยตีกันเถิด ยับอีปี้กันนะเหล่า จากเมียเหมือนเปรต มึงเมียไม่มาต้าน สามห้าเมียไม่สักคน ไอ้เปรตกันแรกเลยย่าเมียไม่ กับกูก็เอาไว้หลูก่อน หน้าห้องตายโหงแล้ว แล้วเย็ดแม่มนอนในมุ้งตดเหม็นเหมือนขี้หมู แม่มปึง ปึง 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 ชาติเปรต ยามมันไม่ใช่ยามอีตดมันอีเปรต อันนั้นแหละ คนหญิงสันดานนี้ หนึ่งหาว สองตด สามเอย เย็ดผม สามสิ่งนี้เย็ดผมกว่าป้า ทำไมคนชายหมดอารมณ์ทางเพศ หัน หลางคนก็ชาติเปรตกันเราเมียกัน ยัง ผัวก็เหม็งหมอนนี่รู้แล้ว นุกกันนะปีหน้าขึ้นกอกหลอกหวานกุงกุงอยู่บนเรา นูต่อเจ้ากาเจ้ส่งปันเหล่านุฮอตวอ ยามนั้นไม่ใช่ยามแหลงกาเด้มัน โอ้ นั่น แต่ก็ปันปือกูไม่ให้กูหวาน กูไม่เอากับมึงเย็ดผม ไปผ่าหัวตอนเนี้ย ผ่าหัว โหลดแหละ กูกินยาโด๊ปกูเลย ไวยากร้า ไวยากร้า กูกินสักสองปุกตอนเนี้ย แม่งได้ตายกาหกแล้วกูบอก เย็ดผมขนาดตายเลยไอ้นู่นยังเป็นตั้งชีอยู่เลยกูบอก เย็ดผมกว่าป้ามึงตายในบังกะโล เย็ดแม่งกูไม่ทุกข์หรอก ทุกข์ก็ได้ เย็ดผม ปาใส่ศพมูนี่ไปถึงวัดตายากระเป๋าเลย